ความจริงของชีวิต ทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ปัจจุบัน วัตถุเจริญแต่จิตใจของคนเรา มักจะไปตามวัตถุและทำให้จิตตก มิฉะนั้นการที่จะอยู่ อย่างมีความสุขคือ มีสามอย่างคืออดีตปัจจุบันและอนาคต คนเรา ทุกข์เพราะอยู่กับ อดีตจมอยู่กับอดีต มิฉะนั้นอดีตก็เปรียบเสมือนสายน้ำ ไหลไปแล้ว ย่อมไม่มีวันหวนกลับมา สิ่งที่ผิดพลาดในอดีตเราควรตัดมันออกเสีย ไม่ควรนำมาคิดมานึกเพราะจะทำให้จิตเราตกเพราะเป็นอกุศล ให้เราคิดแต่สิ่งดีๆที่เป็นกุศลที่เราสร้างคุณงามความดีไว้ สำหรับอนาคตสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะกินอะไร ย่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมชาติ อนาคตนั้นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเราก็ไม่ควร ระลึกนึกคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้อย่างที่เราคิดไว้เพราะทุกอย่างย่อมไม่แน่นอน ที่สำคัญ เราควรทำปัจจุบันให้มันดี ถ้าเราทำปัจจุบันให้มันดีอนาคตของเราย่อมจะดีแน่นอน คือ ทำปัจจุบัน ให้เป็นประโยชน์ทำปัจจุบันให้เป็นสุข ชีวิตเราก็จะไม่ทุกข์นั่นเอง นี่ก็คือเรื่องของอดีตปัจจุบันและอนาคต สำหรับ เรื่องของ คนทั่วไป ส่วนมากจะอยู่แต่ในอดีตและอยู่กับอนาคต ปัจจุบันไม่ค่อยอยู่ก็คือความนึกคิดของเรานั่นเอง ที่สำคัญความนึกคิดของเราควรอยู่กับปัจจุบันทุกท่านว่าใช่ไหม สำหรับวันนี้ ก็มาเล่าเรื่อง ชีวิต ที่เป็นจริง ชีวิต เรา ย่อมไม่เที่ยงคือทุกอย่างย่อมเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เรื่องของอดีตปัจจุบันและอนาคต แต่ก็รู้ว่า คงจะทำยาก สำหรับผู้ที่มี ปัญหาชีวิตที่มากมาย มิฉะนั้นถึงว่าเราควรอยู่ในหลักธรรมคำสอน ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกอย่างทุกชีวิตย่อมเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นคือเพื่อนร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายของทุกชีวิตของทุกสรรพสัตว์ในโลกนี้ มิฉะนั้นเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย ก็ไม่ต้องแปลไม่ต้องพูดไม่ต้องเล่าให้กันฟังเพราะทุกชีวิต ย่อมจะไปจบลงที่ตรงเดียวกัน ทั้งนั้น และอีกอย่าง สิ่งปัจจุบัน ที่เราอยู่ชีวิตย่อมมีค่า ส่วนคนปัจจุบันคิดอย่างเดียวคือว่ามีค่ามากมาย ค่าน้ำค่าไฟค่าหนี้ค่าสินค่างวดรถค่างวดบ้านค่าลูกค่าเมียและมีค่าต่างๆมันก็เป็นจริงอยู่ สำหรับของเรื่องสังขาร มันก็ต้องใช้ต้องจ่ายเป็นปัจจุบันแต่ค่าพวกนี้ย่อมมีทุกคนแน่นอนทุกชีวิตแน่นอน ที่ ผู้ที่มีสติสมาธิและปัญญา ก็ย่อมจะรู้และหาทางแก้ไข คือพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองหาได้ ก็จะมีความสุขเอง การปฏิบัติ และการระลึกนึกคิดหรือการปฏิบัติธรรมนั้นก็เข้าใจว่า มันทำยาก เพราะชีวิตต่างติดหนี้ หลายค่า หลายชีวิตค่างวดรถค่าบ้านค่าอะไรต่างๆนานาก็ทำให้จิต ระลึกวนเวียนถึงแต่เรื่องจะใช้หนี้ใช้สิน แต่สำหรับ การที่จะแก้ไขคือไม่ควรจะทำวันละมากมาย ให้กำหนดลมหายใจ เข้าออกให้เสมอกันคือเช็คลม วันละสามนาทีห้านาทีก็ยังดี ก็ระลึก นึกถึง สิ่งที่เป็นกุศลที่เราสร้างไว้ หรือเป็นการแผ่เมตตาให้ตนเองเสียก่อนตื่นเช้าขึ้นมาแผ่เมตตาให้ตนเอง คือนั่งอยู่ตรงไหนก็ได้เพ่งอะไรก็ได้ สำหรับผู้ที่มีเวลาน้อยก็คือแผ่เมตตาให้ตนเองก่อนถ้าใครพูดภาษาศัพท์บาลีได้ก็อหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิอเวโรโหมิอัพยาปโชโหมิอนิโคโหมิ สุขีอัตนังปริหารามิ ค่อยว่าสัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปัชชาสุขีอัตนังปริหารันปุ ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง เพื่อนร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายถ้าพ้นจากทุกข์ ให้ถ้ามีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขให้มีสุขยิ่งขึ้นไป เราก็ทำสักวันละสามนาทีไม่เกินห้านาทีสำหรับตื่นเช้าขึ้นมา ทำได้ทุกวันนั่งอยู่ตรงไหนก็ได้ ขอให้ทำ ก็ จะดีเองสำหรับชีวิตผู้ ที่ทำการแผ่เมตตานี้ทำไมถึงทำ ที่สำคัญก็เป็นการแก้กรรมในตัวเองแก้ให้ตัวเอง ทำไมต้องทำตอนเช้าเพราะ ถ้าตอนเย็นผู้ทำก็ดีอยู่แล้วถ้ามาทำตอนเช้าซ้ำก็จะดีมากมายเพราะทำตอนเช้าการพักผ่อนของร่างกายก็ได้เต็มที่พักผ่อนจิตก็คือได้หลับได้เต็มที่ การส่ง แผ่ตอนเช้าก็จะทำให้มีพลัง เพิ่มมากขึ้นอีก ก็เปรียบเสมือนแบตเตอรี่รถยนต์ ก็ถ้าใช้ออกแล้วก็ต้องชาร์จ มิฉะนั้นชีวิตทุกชีวิต ก็ต้องมีการใช้ออกทุกวันทุกวันคือเช้าเย็น เช้ายันเย็นในการทำงานทำหน้าที่ต่างๆ ทำให้จิตใจอ่อนล้าสังขารเมื่อยล้า ถ้าเราได้พักผ่อนหลับนอน เรามาแผ่เมตตาตอนเช้า สักสามนาทีห้านาทีก็ถือว่าชาร์จแบตเต็มแล้วก็มาแผ่ก็จะทำให้พลังบุญสูงยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นวิธีแก้กรรมอีกวิธีหนึ่งสำหรับทำให้ตนเอง ทำให้ทุกชีวิต ถ้าใครมีเวลาก็ทำก็จะดีสำหรับวันนี้ก็มาเล่าเรื่อง วิธีแก้กรรม นี่แหละคือแก้กรรมที่ถูกต้อง คนอื่นจะแก้ให้เราไม่ได้ เปรียบเสมือนใครกินใครก็อิ่ม คนที่ไม่กินจะอิ่มแทนกันไม่ได้ ก็อยากให้ทุกท่านแผ่เมตตาให้ตัวเอง คือเป็นวิธีแก้กรรมที่ถูกต้อง คือทำตอนเช้า ก่อนออกไปทำงานใส่ชุดอะไรก็ได้ ก่อนไปปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ และสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเพื่อนร่วมโลกเกิดแก่เก็บตาย มีแต่ความสุขความเจริญ ให้สมจิตสมใจสมปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกท่าน พ้นหนี้มีสิน และทำการใดๆ ขอบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า ส่งผลให้ทุกๆท่าน อยู่ดีกินดี มีโชค ไร้โรคปลอดภัย ทุกทุกท่าน ทุกๆครอบครัว ด้วยเทอญ ขอบคุณสวัสดี